เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่channel So Axe Ter นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการเล่นโซโลจูโร่กันนะครับผมซึ่งก็เป็นการเล่นแล้วก็มาพากย์ทับแค่นั้นแหละเพราะเนื่องจากเวลาผมเล่นนั้น มือผมมันจะไปปิดไมค์โทรศัพท์นะมันก็เลยจะทำให้น่ารำคาญหน่อยๆผมก็เลยต้องมานั่งพากย์ทับนั่นเองโอเคจังหวะนี้ตะกี้เซตเหรียญให้ดูก็จะเป็นเหรียญของลูฟี่ Nightmare บวกกับเหรียญของลูฟี่ค่าหัว30ล้านนะเนื่องจากมันจะเพิ่ม cooldown skill 2ผมก็เลยหยิบมานะในการเล่นโซโลจูโร่ในตัวนี้แถม tag มันเยอะดีมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกสำหรับการเลือกเหรียญของผมเนี่ย tag เยอะไปก่อนโอเคปาดรอบนี้นะปาดโดนคาคู่ 5,400 นะครับผม โอเคเอายังไงเอ่ย เรากำลังคุมเชิงครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับสเน็กแมนต่ออย่างไกลเลยครับผม ตัวนี้ดึงธงแทนที่จะให้สเน็กแมนดึงโอ้โหผมดึงทำไมเนี่ยโอเคให้เพื่อนมากันธงให้โอ้โหเรียบร้อยนะครับผมเฟิบเฟิบตีอะไรนะโอ้โหลุมชาคีเว้ยลุมทาชิตัวเดียวเลยลุมสกรรมไปฟุ้งป่า skill 2 6,000นะครับจังหวะนี้โอ้โหรู้สึกเหมือนตัวเลือดมันจะเยอะเหลือเกินเนี่ย โอเคต้องขออภัยสำหรับเสียงรถผ่านไปด้วยนะครับผม จังหวะนี้เราก็ไปดึงธงนะ ดันไปนะครับผมพยายามดันเข้าไป เพื่อนเคยยื้อไว้ให้นะสำหรับสเน็กแมนโอ้โหสเน็กแมนตอนนี้โดนหัวเนี่ยโอ้โหตาย จอนนี้ก็ดู minimap ไปด้วยนะรู้สึกว่าฝั่งศัตรูก็ไม่ได้จะบุกมาฝั่งเรานะโอเคเราก็ฟึบโอ้โห dodge โล perfect dodge ได้ skill 2โป๊ะโอ้โหโดนอะไรเนี่ย เฮ้ยตะกี้เหมือนจะดูไม่ทันสักเท่าไหร่ทาชิกิปาดหรือคอโคไดวะฟึบโอ้โหแล้วก็ dash โล perfect มาได้แบบฟุกๆนะโอ้โหปาดไปจังหวะนี้ทาชิกิตายเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหหลบได้อีกแล้วนะเหมือนจะหลบมั่วๆจะโอ้โหจังหวะนี้ก็ฟุกอีกครับ ตะกี้ไม่ได้ตั้งใจนะรู้สึกมันจะฟุกแล้วไปเก็บอาหารได้นะครับฟุบโอ้โหปาดโดนตัวหลังโอ้โหแล้วใครโดนตีไม่โดนพอดีเลยส่วนนี้ใครดูรู้สึกจะดื่มเหล้าไปแล้วตีไม่เข้าเลยนะครับผมสเน็กแมนต่อยไปทีให้ตะกี้ damage พานั้นมันคืออะไรวะ หรือยังไม่ได้ดื่มวะ เฟิบเฟิบโอ้โหไอ้5,000อ๋อโอเคมันจะยังไม่ได้ดื่มหรือดื่มไปอะฟุกโอ้โหโดนอะไรเนี่ยโอ้โหได้นะมา จอดีเอสฝั่งเขาวิ่งมานะครับผมโอ้โหสร้าง mirror frame เหมือนจะเคาน์เตอร์ได้นะ เฟิบโอ้โหเรียบร้อยนะครับผมเฮ้ยสันเอาใครโดนยังไม่ตายกันเนี่ยผมมองเห็นนะครับว่าคาคุมันกำลังมาดึงธงผมก็เลยปาดไปหลังปาด skill โอ้โหเหมือนจะโดนคาคูเคาน์เตอร์ได้แต่วันนี้มันไม่เชิงเคาน์เตอร์ดิเขาใช้ skill ฟึบโอ้โห เรียบร้อยนะครับผมสู้ไม่ได้ทำไมกากจังเลยในเรา โอเคนะครับจังหวะนี้เกิดมานะครับ จริงๆมันผมจะได้สเน็กแมงซ้ำไปนะแต่ผมตัดออกเนื่องจากจะมาพูดถึงโซโลตัวนี้นะ โซโลโจโร่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าเล่นพอสมควรเลยรู้สึกว่าจะไต่ระดับแรงสูงๆได้ก็เป็นตัวที่โหดแหละฟูบป่าไปจังหวะที่3,000นะป่าเขาก็ได้ไม่เข้าเลยเนื่องจากโซโลอ้าวเฮ้ย จบเกมซะแล้วสำหรับเกมแรกเนื่องจากโซโลโจโร่ผมยังไก่อยู่นะ ผมก็ไม่มีตัวโหดเลยหรอก ใช่ สู้คนแรกสูงๆไม่ได้นะ ครับผมก็จบไปแล้วสำหรับเกมแรกนะ เดี๋ยวไปชมเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะพอเปลย์นะครับผม เย้ โอเค จังหวะนี้แล้วก็มาอยู่กันในเกมที่2กันเลยนะ แล้วก็กิ้งไปหนึ่งที่ตามไปนะครับ โอเค มีใครยึดฐานแรกหรือยัง ไปนะครับผมจะไม่ได้ไปยึดนะรู้สึกโอเค ผมไม่ได้ยึดจริงๆด้วยในทางขวา มัวแต่ห่วงบวกแล้วก็โบ้งปาดโดนแชงคูดไปนะครับ เมื่อกี้ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะ โอเค เห็นว่าว่างๆแล้วก็ไปยึดตรงสักหน่อย เอารู้สึกเหมือนจะหลงทางนะครับเล่นโซโล่แล้วยังจะหลงอีกจังหวะนี้ ไปนะครับ ว่างๆอยู่ธง ดึงธงเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจังหวะนี้ได้มาธงแรกสำหรับผมนะ โอเค ปุ้มเอาให้โดนไปโดนอุกกาบาตใช้อะไรของผมเนี่ย ไม่ได้มองมั้งเนี่ย ฟูบโอ้โหปาดโดนแค่ 2,000 เองรู้สึกว่าโซโล่ผมเนี่ยจะอัพได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่สำหรับแอดเอ้ยอย่า สำหรับแรง S บวกเนี่ย โอเค จังหวะนี้เอายังไงต่อดี โอ้โห ช้างหลบได้ปาดแล้วผมจะยิงลงทำไม โอ้โห ทีเดียวหมื่นกว่านะ อุ้ย ทำไม S ฝั่งเรานี่แรงโคตรๆเลยรู้สึก เมื่อกี้ไม่ใช่ S แล้วมั้งตัวอะไรวะ ฟืบปาดไปเอาให้โดนอะไรวะ เดี๋ยวฟูจิโทระซะได้นะจังหวะนี้ เมื่อกี้เสียงรถวิ่งผ่านมาผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ รู้สึกว่าที่บ้านผมเนี่ยจะไม่มีที่เงียบๆเลยนะครับผม โอเค โอ้โห เราโดนปาดเอาตายปะน่ะ โอ้ผมมองไม่เห็นนะ เออตายวะ โอ้ฟูจิโทระนี่มันแรงจริงวะ โอเค เกิดมานะครับ พร้อมที่จะล้างแค้นเรียบร้อย ไปแล้วจะจังหวะนี้ปาดไปฟุบเอาเลจูใช้ท่าพอดีนะครับ ผมสร้างโลเอาให้แล้วเราเดินไปโดนพิษทำไมนะ งงกับตัวเองเหมือนกันเนี่ย ตอนเล่นไม่ดูนะครับ พอมาดู แล้วบรรยายซะยับเลย โอเคนะครับ ฟ้าจังหวะนี้โอ้โหไล่ปาดปาดมวย ปุ้มโดนอะไรเอาโหฮูมะ ฝั่งเราดีกว่าฟุบโอ้โหแชงกิ้งหลบได้แล้ว เอาไงนะปาทีโฟโอ้โหนี่ขนาดปาตอนมีบูทนะเนี่ย ยังไม่ตายอีกนะครับสำหรับฟูจิโฮระปาดธรรมดาไปโหทีละ2,000ฟุบพุ่งไปเรียบร้อยนะครับผม โอ้โหโดนอะไรเนี่ย โอ้โดนสโลปาดอ่ะ โอเคสแน็คแมนฟุบโอ้โหก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกมนี้ก็ชนะไปนะครับผม มาเกมต่อไปกันเลยโอ้โหคะแนนฝั่งผมนะ130,000โอเค ฝั่งนั้นก็130,000เหมือนกันนะ ตัวคล้ายๆกันเลยนะจังหวะนี้ Let's do it Good game เฉยเลยยังไม่ได้เริ่มเลยครับ การเทเชอร์รีวีทูมี ไปนะครับจังหวะนี้นี่นะครับแนะนำนะสำหรับคนที่เล่นสาย เดี๋ยวค่อยทำคลิปแนะนำไปทีเดียวเลยแล้วกันสำหรับคนที่เพิ่งเล่นมาใหม่นะ ถ้าเกิดหัดเล่นมาสำหรับตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนี่เราปาดไปฟุโอ้โหโดน2ตัวได้ไงวะเนี่ยโคตรฟุกในจังหวะนี้ ฟึบกิ้งลบ ปาดไปโอ้โหโดนอะไรสักโดนลมไหม ปาดลมของจริงนี่ก็ปาดโอ้โหปาด 8,000 เลยจังหวะนี้โอ้โหฝั่งนู้นโอ้โหโดนสเน็กแมนไม่ใช่สเน็กแมนเนี่ยเบลส์แมนโอ้โหเริ่มมัวแล้วจังหวะนี้สมองเริ่มเบลอปาดไปดิโป้งตายไหมโอ้โห 5,000 ไม่ตายนะครับผมเหลือนิดเดียวนะ โอเคฝั่งเราก็ยืนคุมโซนทมได้โอ้โหปาดทีหนึ่งตายหานะครับโอ้โหพูดขออภัยที่หยาบไปใครนะครับ โอ้โหเผื่อติดวาวไปจังหวะนี้ สโลจูโร่ รอลุกโอ้โหรู้สึกจะลุกนานหน่อยโดนฟูจิฮาระทีนี่ฟูจิฮาระเนี่ยบอกตรงนะครับว่าเป็นสายแทงที่ สุดยอดแต่เลยนะโป้งอุกกาบาตไปโอ้โหตายเลยนะครับจังหวะนี้ ไคโดมาโอ้โหปาดโดฟามิโก้โดนไหมโป้ง 6,000 นะครับโอ้โหโดนไคโดตบทีเดียว 17,000 นะครับผม วันนี้ขยะไม่ได้กินเหล้านะตะกี้ ไม่ปาดอย่างแรงเลย เอ้ยไม่ใช่เวียงปาดนั่นแหละฟุบปาดโป้งโอ้โห 7,000 นะครับจังหวะนี้ โดฟามิงโก้นะวิ่งหนีแล้วครับจังหวะนี้ มิงโก้ได้เป็นตัวดึงธงที่เกียนพอสมควรแล้วเนี่ย โอเคจังหวะนี้ผมก็ไล่ตามมิงโก้นะ ปาดดักทางโดนหรือเปล่ากิ้งไปจังหวะนี้ฟุบหนีอีกแล้วนะครับผมโอ้โห โอเคโอ้โหมันน่าจะเลื่อนยากหน่อยไปแล้วครับเราก็ไม่ตามมิงโก้ไปเรียบร้อยแล้ว เราไปกันธงกันดีกว่านะจังหวะนี้มีอะไรให้ทำบ้างเอ่ยโอ้โหเวลาจะหมดแล้วเราก็คอยไปโอ้โหเนี่ยเพื่อนทำหน้าที่หมดแล้วนะครับผมเอาธงขวาจะโดนยึดได้จังหวะนี้เอาเฮ้ยทำไมไปดูดิ เอ้ยผมมาทำอะไรอยู่วะเนี่ยไม่มองเลยนั่นแหละไปโอเคจบชนะว่ะ ดีนะมีเพื่อนมากันให้เพื่อนกันให้ป่าวะ มาดึงไม่ทันนั่นเองโอเคจังหวะนี้ ก็ชนะไปที่เรียบร้อยนะครับผม 5-0 เลยนะครับสำหรับตานี้ ขอบคุณลูฟี่สเน็กแมนที่แบกด้วยนะครับผม โอเคมาอยู่เกมต่อไปกันดีกว่าเกมที่อะไรเกมที่4เหรอ นั่งพูดบ่นยาวๆไป ตอนนี้ครับด่านนี้เป็นด่านที่ผมไม่ค่อยชอบอีกด่านหนึ่งเลยนะ ลองจากด่านทะเลทรายตอนกลางคืนเนี่ยอาราบาต้า เฟอร์ป่าไปโดนคาคูแบบโบ้งโดน 6,000 นะครับผม ฟืบเอาอ้าวตามคาคูครับโอ้สายแดงหมดเลยหวานหมูสิครับตอนนี้ปาไปโดนไม่สักตัวโอ้โหไม่โดนสักตัวแล้วครับเจ้าผมทำอะไรของผมเนี่ยเอาปาลมอีก รู้สึกว่าเกมนี้มันบังคับยากพอสมควรนะสำหรับผมเนี่ย ผมจะโดนมีฮอกค่าแล้วเนี่ยฟุบโอ้โหดีนะดอชหลบเพอร์เฟกได้พุ่ง 2,000 โบ้งไปอีกที 3,000 นะครับผม ในการโจมตีธรรมดาโอเครอพุ่งเข้ามาสกิล2โบ้งโดนไปครับ 8,000 ตายเลยนะครับผมจังหวะนี้ โอเคฝั่งเราโดนยึดของแล้วเราก็ยึดแทนเพื่อนโอเคเอสคอยกันให้อยู่ฟุบได้ธงมา 5-0 อยู่เจ้านี้เอา 4-1 แล้วว่ะ ฟึบฟึบ รอลุกขึ้นมาแล้วปาดโอ้โห 12,000 เมื่อกี้ใช่ damage ผมปะน่ะ น่าจะใช่นะ โอเคเราก็รีบไปกันธงก่อนเลยจังหวะนี้ไม่มีใครเฝ้าธงกลางนะครับผมไม่รู้มาทางไหนเหมือนกันโอ้ปาดทีหนึ่ง 4,000 เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบไปเฝ้าธงบนดีไหมเนี่ยหรือจะเอาไงดีเอามัวปาดซันจิจังหวะนี้ฟึบ โอเคธงบนก็มีเพื่อนคอยกันแล้วฟู่งปาดทีหนึ่งโอ้โห 7,000 ใช่ไหมล่ะเมื่อกี้ดู โอเคนะครับขึ้นฟองชาบนเรียบร้อยแล้วโหธงโดนยึดเรียบร้อยแล้วเลย ฟึบจะลงไปกันธงนะครับ แต่ทำไมเราไม่ยึดธงมันวะ งงตัวเองเหมือนกันจังหวะนี้โอ้โห 9,000 นะครับ จังหวะนี้ โอ้เราจะมายึดธงล่างนี่เองนะ ตรงกลางก็ปล่อยมันไป ไม่รู้เหมือนกันทำทำไม ฟึบ ตัดสินใจไม่ถูกนะจังหวะนั้นตอนเล่นอยู่ฟึบบาท 2,000 โบ้โดนไหมครับ 12,000 โหเกือบตายนะครับทำไมจังหวะนี้ไม่ตายแล้ววะ เนี่ยผมไม่รู้ skill ติดตัวมาโก้นะ เพราะไม่เคยเล่น โอเค 5-0 นะครับ จังหวะนี้ จะกันธงกันได้หรือเปล่า เอาละครับ ผมจะทำอะไรดูกันก่อน โอ้โห จะขึ้นไปจัดการไหมโอ้โห ยึกยักรอจังหวะอยู่นั่นแหละ รอตัดสินใจไม่ถูกนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห 5-0 ไหมน่าจะ 5-0 เรียบร้อยนะครับ น่าจะชนะ 5-0 เป็นที่เรียบร้อย โอเค จบไปได้ดีนี้ครับสำหรับแรง S บวกสำหรับโซโลจูโร่ มานะครับ ตานี้ S ก็ได้ MVP ไปนะครับผม โอเคครับ ก็รู้สึกว่าเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ โอเค ด่านชาบอนดี้เนี่ยเป็นอีกด่านหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เลยนะ ลองจากด่านไอ้นั่นอะอาราบาต้าด่านมืดอะ จังหวะนี้เจอหนวดดำแล้วใครโดนของหนักเท่านั้นโป้งปาดโดนใครนะหนวดดำ 4,000 นะครับจังหวะนี้ฟึบโดนดูดโอ้โหหลบไม่ทันโบ้เรียบร้อยโดนต่อย 5,000 โอ้โห 3,000 2,000 ต่อยแรงจังเลยเดี๋ยวปาดไปโป้งเรียบร้อยนะครับ เท่าไหร่นะ ดูไม่ทันนะครับผมมันมองไม่เห็นโอ้โหยิงไม่ทันอีกแล้วตายเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหตายคู่เลยจังหวะนี้ รู้สึกเขาจะคอมโบกันได้ดีเหลือเกินนะสำหรับหนวดดำกับไคโดคู่นี้เนี่ย ไปนะครับ ลงมาแล้วขึ้นไป ขึ้นฟองอากาศแล้วนะโดยที่ไม่ได้ดูธงแล้วว่ามันมีตัวธงด้านหลังกำลังจะมายึดธงอ้าวมองเห็นแล้วว่ะจอนี้ย้อนหลังขับไปนะครับผมเจอสเต็กแมนปาดสกิลโป้ไปเรียบร้อยนะ 5,000 รอลุกขึ้นมาครับรอลุกแล้วปาดฟุ้งอ้าวเฮ้ยโดนต่อยซะก่อนนะ เอาแล้วจังหวะนี้จะลุกขึ้นมาทันไหมโอ้โห อุ้ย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 โดนต่อยหมัดรัวใส่นะ จังหวะนี้อุ้ยอุ้ยเฮ้ยโดนต่อยได้ไงวะรู้สึกเหมือนจะบักอุ้ยอุ้ยมันก็ไม่เชิงบักมันติดหินแล้วมั้งจังหวะตะกี้โป๊ะเรียบร้อยนะครับผมสำหรับเอาเฮ้ยยังไม่ตายก็ ฟึบเอาเฮ้ยกลายเป็นผมเอาผมตายเองซะงั้น เรียบร้อยเลยมันมีพวกนะครับผม เฮ้อ้าวเฮ้ยจบเหรอ โอเคเหมือนจะเป็นการเล่นสเน็กแมนผมก็เลยตัดฉากนี้ไป ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะที่ตัดดูมั่วๆแค่ เอามา ฉากที่เล่นโซโล่เฉยๆโอเคก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ